5 ถ้ำสวยธรรมชาติสร้างที่ต้องไปเยือนสักครั้งในชีวิต อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ ใครเป็นสายเที่ยวธรรมชาติบ้าง อยากจะบอกว่าการเที่ยวธรรมชาติเที่ยวแบบลุยๆเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการเที่ยวถ้ำค่ะ ในวันนี้นะคะเฟรมได้รวบรวม 5 ถ้ำหลากสไตล์หลากหลายภูมิภาคมาฝากด้วย อยากจะบอกว่าสวยมากและแต่ละที่เนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ อย่ารอช้าเริ่มกันเลย ที่แรกเลยนะคะก็คือถ้ำน้ำลอดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่ถ้ำนี้นะคะจะมีแม่น้ำที่ชื่อว่าน้ำลางไหลไหลผ่านตั้งแต่หน้าถ้ำไปทะลุออกหลังถ้ำนู่นเลยแหละค่ะ ก็เลยทำให้ที่นี่นะคะ เกิดหินงอกหินย้อย และภายในถ้ำนี้มืดมากๆ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะไม่ติดไฟเพิ่มค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นตามธรรมชาติแบบดั้งเดิมแบบนี้เลยสำหรับที่นี่นะคะมีโถงที่เป็นถ้ำเนี่ยถึง 3 โถงด้วยกันถ้ำแรกเลยชื่อว่าถ้ำเสาหินหลวง ถ้ำตุ๊กตา และถ้ำผีแมนค่ะสำหรับวิธีการเข้าชมที่ถ้ำนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยค่ะ เพราะว่าเป็นการล่องแพตามลำน้ำตั้งแต่ถ้ำแรกไปจนถึงถ้ำสุดท้ายเลย ถ้ำนี้สามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี แต่ในช่วงฤดูฝนนะคะ เขาจะอนุญาตให้เข้าเฉพาะถ้ำที่ 1 เท่านั้น เพราะว่าถ้ำที่ 2 และถ้ำที่3เนี่ยระดับน้ำเนี่ยจะค่อนข้างสูงอันตรายค่ะ ที่ที่2นะคะที่ถ้ำผาเจาะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะถ้ำนี้นะคะมีลักษณะเหมือนหน้าผาที่ถูกมนุษย์เจาะ แต่ที่จริงแล้วไม่มีใครไปเจาะค่ะ เพราะว่าสูงมากๆ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่กว่าที่เราจะขึ้นไปถึงจุดชมวิวที่สวยงามได้นะคะ ต้องเดินผ่านบันไดทั้งหมด 528 ขั้นเสียก่อนค่ะ ใช้ระยะเวลาเดินประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น แต่พอขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยทุกคนจะหายเหนื่อยแน่เลย เพราะว่าเราสามารถชมวิวมุมสูง เห็นวิวบ้านผาเจาะ แล้วก็ยาวไปจนถึงอำเภอนาวังเลยล่ะค่ะ แถมด้านบนนะคะยังมีองค์พระพุทธรูปเนี่ยให้ประชาชนขึ้นไปกราบสักการะบูชาด้วย สามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี เปิดตั้งแต่ตี 5ยาวไปจนถึง6โมงเย็นค่ะ ที่ที่ 3 นะคะ มาที่จังหวัดตากกันบ้าง ถ้ำนี้สวยมากๆ และแปลกสุดๆ ก็คือถ้ำสีฟ้า โอ้ถ้ำอะไรมีสีฟ้าสำหรับถ้ำนี้นะคะ เป็นถ้ำหินขนาดใหญ่ที่หินเนี่ยมีสีฟ้าแล้วก็มีลวดลายสวยงามมากๆ แต่ถ้าคุณเดินไปถึงปากถ้ำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่เห็นดูเป็นสีฟ้าตรงไหนเลย อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ ให้เดินเข้าไปข้างในแล้วคุณจะเจอกับโถงถ้ำใหญ่ที่เป็นสีฟ้าทั้งโถงเลย โดยสีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ทาสีนะคะ แต่มันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสสารในพื้นผนังค่ะทำให้ผนังของถ้ำเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าสำหรับทางเดินในถ้ำนี้นะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างแค่บางช่วงเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครไปแนะนำให้พกไฟฉายไปด้วยถ้ำนี้นะคะเข้าชมได้ตลอดทั้งปี และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นถ้ำที่ 4 นะคะก็คือถ้ำพระยานครค่ะ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขา 300 ยอดค่ะสำหรับถ้ำนี้นะคะมีไฮไลท์ที่อยู่ตรงกลางเลยก็คือพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์พระพาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 5 ช่วงเวลาที่สวยที่สุดนะคะก็คือช่วงเวลา 10 โมงเช้าจนถึงประมาณ 11 โมงครึ่งค่ะเพราะว่าจะมีแสงเนี่ยลอดลงมาส่องที่พลับพลาพอดิบพอดีแต่สำหรับวิธีการเดินทางไปที่ถ้ำนี้นะคะมี 2 เส้นทางให้เลือกเส้นทางแรกเลยก็คือการนั่งเรือค่ะนั่งเรือประมาณ 15 นาทีแต่ก็ต้องเดินต่ออีกประมาณ 400 เมตรส่วนเส้นทางที่2นะคะก็คือเส้นทางการเดินเท้าโอ้โหเส้นทางนี้เนี่ยทรหดแล้วก็เหนื่อยมากๆแนะนำสำหรับสายลุยเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาการเดินถึง 2 ชั่วโมงค่ะถ้ำนี้เปิดให้ชมตลอดทั้งปีและเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นแนะนำว่าพกยากันยุงไปด้วยเพราะว่ายุงเยอะค่ะและถ้ำสุดท้ายที่เอามาฝากกันนะคะแปลกมากๆเลยและก็สวยแตกต่างจากถ้ำอื่นนั่นก็คือถ้ำปะการังที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับถ้ำนี้นะคะตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาศกค่ะเป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาเช่นเดียวกันคล้ายๆกับถ้ำน้ำลอดเลยและในถ้ำนี้ที่ชื่อว่าถ้ำปะการังนะคะก็เพราะว่าเขามีหินงอกหินย้อยแตกเป็นหนอนเล็กๆคล้ายๆกับปะการังเลยแต่ก็มีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ปะการังค่ะแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็คาดว่าที่ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นทะเลในยุคดึกดำบรรพ์มาก่อนเพราะว่าเขาได้เจอซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลเซลล์เดียวที่มีอายุ 250 ล้านปีถึง 400 ล้านปีนะคะสำหรับการเดินทางไปที่ถ้ำนี้นะคะนักท่องเที่ยวจะต้องเดินเท้าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยประมาณ 1 กิโลครึ่งเป็นยังไงทุกคนเคยไปเที่ยวถ้ำไหนกันมาบ้างนะคะลองมาคอมเมนต์บอกกับทุกคนหน่อยแต่เวลาที่เราไปเที่ยวถ้ำเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะเตือนทุกๆคนนะคะจริงๆแล้วมันเป็นกฎในการเที่ยวเลยก็คืออย่าไปจับหินงอกหินย้อยนะเพราะว่าถ้าเราไปจับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้หินเหล่านั้นเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตหรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปนะคะอย่าใช้แฟลชโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันมีผลกระทบแล้วก็ผลเสียกับเจ้าหินงอกหินย้อยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนไปเที่ยวแล้วอย่าลืมรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยนะคะถ้าคุณชื่นชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้พาไปเที่ยวกันใหม่ ใครเคยไปถ้ำไหนบ้างแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะหรือว่ามีถ้ำสวยๆเนี่ยมาป้ายยาเพื่อนๆได้เลยค่ะ